อีกหนึ่งคำถามคลาสสิกครับเขาบอกใครคนที่ไปแล้วขอกลับมาควรให้อภัยไหม อย่างแรกที่คุณต้องถามตัวเองคือ ทำไมเขาถึงกลับมา ทำไมเขาถึงกลับมาอันนี้ต้องถามตัวเองให้ได้ก่อนเขารักเราสุดหัวใจเขาก็เลยกลับมาเฮ้ยถ้าเขารักเราเขาสุดหัวใจเขาไม่ไปตั้งแต่วันแรกถูกไหม นะ ดังนั้นถ้าเกิดเขาไปนั่นแสดงว่าเขาไม่ได้รักขนาดนั้นแล้วอยู่ดีทำไมความรักมันจะขึ้นมาได้ตอนที่เขาหายไปเป็นเดือน2เดือน ถามตัวเองก่อนนะครับบางคนเขาก็บอกว่าเขากลับมาเพราะเขารู้แล้วว่าใครดีที่สุดอันนี้ไม่ได้เรื่องละ ไอ้คนแบบนี้คือมันคือคนเขาเราก็เรียกว่าไอ้นักแสวงหาผลกำไร นะ ที่ไหนดีกว่าที่ไหนมีประโยชน์กว่าพร้อมไป นะฮะตอนแรกรักคุณอยู่ปรากฏเจอผู้หญิงคนหนึ่งเอ้ยสงสัยแม่งดีกว่างั้นทิ้งไอ้คนเก่าเว้ยไปกับคนใหม่ไปเลยนะไปปุ๊บ2เดือนไม่ใช่นี่ว่าจะด้วยวาจาคำพูดเงินทองหรือโดนอีกคนไถตังหรือถูกเขาหลอกสวมเขาก็แล้วแต่นะครับสมสารกลับมาบอกว่ารู้แล้วคุณดีที่สุดนี่นักแสวงหาผลกำไร ตรงไหนดีไปตรงนั้นพอไปแล้วรู้สึกไม่ดีสามารถกลับหน้าด้านกลับมาที่เก่าได้แล้วพูดจาเฉยๆเลยบอกว่ารู้แล้วว่าที่ไหนดีกว่า ไหวเหรอนะฮะเป็นลูกน้องทำงานในบริษัทนะฮะอยู่ดีวันหนึ่งลาออกไปทำงานบริษัทคู่แข่งอีก2เดือนเดินกลับมาบอกว่าพี่ให้เงินเดือนดีกว่าหนูทิ้งแม่งละโอ้มันคนพร้อมไปนะแบบนี้ถ้าที่ไหนมันดีกว่าไปอีกนะฮะดังนั้นอ่านให้ขาดอ่านคนขาดสกรีนคนเป็นในเรื่องความรักอย่างแรกเลยถ้ายังคิดว่าตัวเองยังเจอคนมาน้อยประสบการณ์ยังไม่เท่าไหร่มีแฟนมาคน2คนดูคอร์ส New You ของทาง clubgig ก่อน9คลาส9ชั่วโมงเดี๋ยวบอกไว้หมดขั้นตอนของความรักคนเข้ามาคิดกับเราอย่างไรนะครับโปรโมชั่นหมดลงเมื่อไหร่วิธีสกรีนคนดูอย่างไรคำถามเป็นอย่างไรเราจะได้อ่านออกนะฮะตั้งแต่วันแรกๆแล้วถ้าอ่านออกนั้นมันจะไม่พลาดนะถ้าเข้าไม่ได้นะครับใน inbox หรือว่า ไลน์ @clubgig เดี๋ยวจะมีทีมตอบสำหรับสถานการณ์คุณแต่รับประกันว่าเรียกว่ามีคู่มือไว้ก่อนนะคุณไม่พลาดหรอก ดูต่อไปหน้ามืด ไอ้หน้ามืดนี่ยังฟังเข้าท่ากว่านะไอ้ที่บอกว่ารู้แล้วว่าคุณดีที่สุดเนี่ยนะไอ้พวกนี้มันไปอย่างที่บอกนักแสวงหาผลประโยชน์นะครับแต่พวกหน้ามืดต้องดูปุ่มหลังประกอบนะครับอยู่มา10 ปี ทำดีมาหมดเลย แล้วปรากฏว่าปีที่11ปรากฏว่ามีไอ้นักศึกษาไอ้ฝึกงานเข้ามาใหม่เลขาเข้ามาใหม่มาเด็กมันยั่วหลวมตัวไปหน่อยหน้ามืดไปวันนี้ขอกลับมามาขอโอกาสเป็นคนดีแล้วก็เลิกขาดกับทางนั้นโดยพิสูจน์ตัวเองให้เห็นอันนี้ยังเข้าท่ากว่านะ ฮะเพราะอย่างที่บอกคนเราขับรถเป็น10 ปีมันมีเฉี่ยวมีชนได้บ้างนะฮะเราไม่เฉี่ยวเขาเขาก็ไม่เฉี่ยวเราอะไรความรักก็คล้ายๆกันดังนั้นนะครับดูอย่างอื่นประกอบด้วยนะฮะแล้วมันมีอีกพวกหนึ่งนะฮะไอ้พวกโผล่มาทำตัวเหมือนเดิมหายไปบางที2อาทิตย์3อาทิตย์เดือนหนึ่ง2เดือนอยู่ดีพวกไขกุญแจเข้าบ้านมาปั๊บน้ำอยู่ไหนขอน้ำหน่อย เย็นนี้จะกินอะไรกันนะแล้วก็ทำตัวปกติเธอดูหนังอะไรอยู่คุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไอ้เราก็งงแม่งมาไม้ไหนวะนะฮะไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าตีเนียนทำตัวเหมือนเดิมแล้วถ้าคุณไปโวยวายนะมาโวยวายคุณกลับอีกนะฮะคุยไปคุยมาจนกลายเป็นว่าที่มันหนีไปเนี่ยกลายเป็นความผิดของคุณที่เขาไม่มีชู้เนี่ยกลายเป็นความผิดของคุณไอ้ประเภทนี้เนี่ยมาไม่ค่อยได้เรื่องละนะครับเพราะว่า อยากจะออกไปเมื่อไหร่มันก็ไปแล้วพออยู่ดีเนียนตีเนียนกลับมาก็ตีเนียนกลับมานะครับแล้วกลับกลายเป็นพูดจาจนเรากลายเป็นคนผิดนะฮะไอ้แบบนี้นี่ถือว่าเขาเรียกว่าใช้ไม่ได้อย่างรุนแรงนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจอใครที่ไปแล้วขอกลับมาแล้วเอาละผมไม่รู้ว่าคุณอยากจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าแต่ถ้าคุณคิดว่าจะให้โอกาสเขาโอกาสที่ดีที่สุดที่คุณให้ได้คือให้เขาจีบคุณใหม่ ไม่ใช่กลับมาแล้วก็ดีกันเลยดีกันเลยเป็นผัวเมียกันเลยเหมือนกันเหมือนเดิมต่อเลยยันนี้มีอะไรกันต่อเลยปกติเขาโอ้ง่ายนี่หว่า มีชู้มีเมียน้อยกลับมาพูดสองทีนั่งรีดน้ำตาไอ้เคทักหยดนะเอาดีกันแล้วโอ้อย่างนี้ ทำอีก10 ทีก็ได้หมูนะครับ ต้องให้บทเรียนเขานะครับก็คือบอกยังไม่ดี โอกาสที่ให้ได้มากที่สุดคือจีบใหม่ ดูซิว่าสม่ำเสมอไหมนะครับดูซิว่ายังมีความอดทนไหมนะครับแต่ถ้าเกิดมันถึงโวยวายโวยวายไม่งั้นกูก็เผ่นเลยก็ให้มันเผ่นไปนะครับเพราะเขาไม่ได้มีความอดทนในการกลับมาหาคุณเลยนะฮะกลับมาเนี่ยจีบใหม่เดือนหรือ2 เดือนหรือว่าอะไรแล้วคุณก็ดูถ้าสม่ำเสมออดทนสำนึกผิดแล้วจริงเห็นคุณค่าเราจริงคุณเป็นคนตัดสิน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ยอมทำอะไรเพื่อเราเลยแค่กลับมาขอแค่ดี คิดเอาเองนะ